ยังมีใครเหลืออยู่อีกไหม
บุรุษผู้นี้มีนามว่า Pantheon เรียกตัวเองว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสงคราม แต่พวกเรามักเรียกเขาว่าสปาร์ตา
ข้ามักจะถูกเมินเสมอใน Field of Justice แต่ไม่มีใครที่เก่งกว่านี้แล้วหรือไง ข้ามาจากพื้นที่ชนบทที่นั่นมีสาวน้อยแสนสวยเธอชื่อว่าลีโอนา ยังไงซะหล่อนก็ต้องตกเป็นของข้า และหล่อนก็ต้องมาที่นี่เพื่อเจอกับข้า
Pantheon เลือกที่จะบ้าระห่ำโดยไม่มีใครรอดจากความเกรี้ยวกราดของเขาไปได้ และในตอนนี้เขาเองได้เข้ามาเป็นทหารใหม่ใน Field of Justice
เฮ้ย ไอ้ทองคำเปลวอยากสู้กับข้ามะ
เย้ย ไอ้บ้าที่ ulti ใส่ข้าตอนนั้นนี่หว่า ท่าทางถึกชะมัดโดนอีกทีไม่ไหวแน่นอน มาเลยพี่ข้าต้องการทหารใหม่พอดีเลย อย่าใช้กำลังเลยนะข้าก็เป็นเจ้าชายที่มีชื่อเสียงในแถบนี้ดังนั้น ใจเย็นแล้วค่อยคุยกัน
เฮ้ยพูดมากปากเหม็น รีบบอกมาต้องทำยังไง ถึงจะเข้าร่วม Field of Justice ได้
เจ้าก็รู้มันคือการเมือง
ข้าไม่ได้มาสมัครสว ข้าต้องการใครสักคนที่สามารถจะต่อกรกับข้าได้
ข้าว่าวันนี้เจ้าสวยมากเลยนะ
ข้าสวยทุกวันอยู่แล้วเลยยะ
เออ <laughs> นี่ลูกชายเจ้าเหรอเนี่ย
ข้าเป็นผู้หญิงไฟ
ฮะ นี่ข้าว่านะ เจ้าเนี่ยไปเล่นกับลุงชินไป
ท่านชอบทำอะไรบ้างอะ
สอยก้นสกอย
คือว่าผมขอถามอะไรหน่อย คือ
นี่ทีบใครคือ Garen ฮะ
นี่เจ้าไม่เห็นเหรอว่าข้ากำลังคุยอยู่กับสาวสวยนะ
โถไอ้หน้าหม้อ
โชคดีนะแพน
ความรู้สึกในใจข้านั้น
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง รีบมาดวลกันเร็วๆเข้า
ได้ ถ้างั้นเจ้าชนะ
ฮะ งงแป๊บ นี่ใบสมัครของข้า ตอนนี้ข้าก็เป็นสมาชิกใหม่แล้วสินะ
บ้าอะไรเนี่ย นี่เจ้ามาสมัครงานกับจาวานอย่างนั้นเหรอ
เจ้าทองคำเปลวบอกว่าข้าจะผ่านก็แต่เมื่อล้มเจ้า
Garen เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งเดมาเซียหากชนะเขาไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์
ชิบหาย นี่มันไม่ใช่เรื่องของข้านะ
ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วมันใครกันน่ะ
ไปหาชินปะเขาน่ะสามารถล้ม5 คนด้วยตัวของเขาเองได้ เขาเก่งมากเลยนะ
ข้าต้องการเข้าร่วม Field of Justice ด้วยคนนะ
งั้นเจ้าก็ล้มข้าให้ได้ก่อนสิ
เจ้าต้องการการยอมรับจากข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่ช่างโง่นัก
แล้วเราจะสู้กันที่ไหนดีล่ะ
เจ้าเคยสร้างชื่ออะไรใน Field of Justice เหรอ และข้ามาเพื่ออะไรเจ้ารู้ไหม
ผู้โจรในพิวโทเวอร์ถูกจับโดยข้าทั้งหมดแล้ว ข้ากำลังมองหาความสนุกเฮฮาในเดมาเซีย
เจ้าน่ะมาหาผิดคนละ
เจ้าเนี่ยมาหาถูกคนแล้ว
ยังไงข้าก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าหมู่บ้านของข้านั้นยิ่งใหญ่
ข้าชอบไล่สอยพวก noob จะวิ่งนะ ข้าจะวิ่งจับเจ้า
งั้นก็ดี เจ้าชนะ เจ้าจะเป็นตำนานถล่มจาวานได้ไปหาเขาเลย
ได้ งั้นเจ้าไม่จับข้าให้ทันนะ <laughs> LaLaLa Demacia <laughs> เฮ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ว่าใครทุกคนจะสามารถเข้า Field of Justice ได้ อย่างแรกนะสาวน้อย ผู้คนทุกคนต้องการสู้กับข้ามากกว่าคนอื่น
สปาร์ตา มีใครอีกไหม ออกมาเลย มีใครรับสมัครอีกไหม ว่าไงน้องสาวชิมหอกพี่หน่อยไหม
เอ้ยโชคดีที่ข้าไม่โง่ พวกเขาจะได้สู้กับสาวสวย ในขณะที่ข้าสู้กับไอ้กรวกนั่นอย่างนั้นเหรอฮะใครจะไปยอม บ้าหรือเปล่า ฝันไปเถอะ
ท่านยังไม่เล่นกับข้าเลยนะท่านลุงซิน
ฮะ โถ่เอ้ย
นะ
โถดีออก มันจะเกินไปแล้วนะเฟ้ย จะมาเตะก้นข้าโดยที่ข้าไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
อยู่ดีๆมันก็เอาก้นมานั่งทับข้าแบนตะแตกไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห
มาคิดดูแล้วข้าจะเป็นนักรบที่เที่ยงธรรมจริง ๆ เลย ให้ตายสิ
ตกลงว่าไม่มีใครสู้ข้าได้แล้วใช่ไหม
ให้เสียงพากย์ไทยโดย Coregate Studio
啦啦啦啦西呀，啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦西呀，啦啦啦啦啦。
若若前生头头，若若满我又开刀，若若爱惜射喽，人们射就自己死了。
若若猴子真假，若若空降斯巴达，若若盲僧抓瞎，武士大师一个漂亮，若若怒怒空的，若若寡妇不见啦，若若德玛西亚，草丛才是真正的家。